สวัสดีครับพบกับคุณครูอนบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วคุณครูได้ สอนแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหลักที่มีสารอาหารต่างๆไปแล้วนะครับ ทีนี้อาหารหลักและสารอาหารที่มีสารอาหารนะครับมันก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายของคนเรานะครับนะตั้งแต่วัย แรกเกิดวัยเด็กนะครับวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ นะครับซึ่งเป็น ในช่วงของแต่ละวัยเพราะฉะนั้นในช่วงแต่ละวัยเนี่ย การนะครับก็จะมี ขนาดของร่างกายเนี่ย นะครับเปลี่ยนแปลงไป นะครับ แต่ที่แตกต่างกันเช่นมีมวลในที่นี้ก็คือน้ำหนักนะครับ มีความสูง นะครับหรือว่า มีขนาดความยาวของแขนขานะครับ ที่ เพิ่มขึ้นของอวัยวะ นะครับต่างๆ ดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเจริญเติบโต นะครับของร่างกายของคนเราเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดเจนก็คือ มวลก็คือน้ำหนักนะครับแล้วก็ส่วนสูงจากที่คุณครูได้ให้เด็กๆนั้น ไป ชั่งน้ำหนักนะครับวัดส่วนสูงนะครับแล้วก็ วัดรอบเอว วัดความยาวแขนความยาวขา นะครับในครั้งนี้เด็กๆก็จะได้รับใบงานอีกหนึ่งใบงานนะครับดังนี้ เด็กๆดูที่จอ นะครับทีวีนะครับใบงานของครูไม่ยากนะครับ นะฮะเด็กๆก็เขียนชื่อ นะครับ นามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วเด็กๆดูคำชี้แจงนะครับคำชี้แจง ให้เด็กๆนั้นติดภาพตนเองนะครับ ภาพตนเองนั้นคุณครูขอให้เป็นภาพปัจจุบันนะครับนะฮะ และเขียนอธิบายการเจริญเติบโตของตนเอง นะครับให้ถูกต้อง เด็กๆดูขวามือนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเด็กๆก็เอาภาพปัจจุบันนะครับจะถ่าย ด้วยกล้องแล้วก็ไปสแกนออกมานะครับมาแล้วก็ตัดให้พอดีนะครับติดภาพในกรอบสี่เหลี่ยม นะครับ และเด็กๆก็มองข้อมูลทางด้านซ้ายมือนะครับ นะฮะในภาพที่เด็กถ่ายมาในปัจจุบันเนี้ย เด็กๆนั้นอายุกี่ปี ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็คือเด็กๆก็จะอยู่ในช่วงของ นะครับ6ปีถึง12ปีก็ในช่วงวัยเรียนเด็กๆก็ นะครับมาตอบคำถาม ในบรรทัดที่2นะครับจัดอยู่ในช่วงวัย เด็กๆก็ตอบมานะครับเมื่อสักครู่คุณครู อธิบายไปแล้วต่อไปดูบรรทัดที่3นะครับ การเจริญเติบโตของฉันปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร นะครับครูอธิบายไปแล้วและคุณครูได้ให้เด็กๆนั้นทำกิจกรรมในชั่วโมงเรียนไปแล้วอันนี้นะครับเช่น มีมวลเพิ่มขึ้นก็คือน้ำหนักนะครับมีความสูงที่เพิ่มขึ้น นะฮะมีความยาวแขน มีความยาวขา นะครับหรือว่า มีความยาวรอบเอวที่เพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ถ้าเด็กๆเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น นะครับถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเริ่มมีประจำเดือนอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นเพศชายก็จะเริ่มมีไหล่กว้างขึ้น นะครับหรือว่าเริ่มมีหนวดมีเคราเด็กๆก็เขียนตอบมานะครับ นะฮะ โอเคนะครับต่อไปดูบรรทัดต่อไปนะครับเด็กๆคิดว่า นะครับฉันเนี่ย ตัวเองเนี่ย มีการเจริญเติบโต เหมาะสมหรือไม่ นะครับถ้าเหมาะสมเด็กๆติ๊กนะครับขีดถูกหน้าช่องคำว่าเหมาะสมถ้าไม่เหมาะสมเด็กๆก็ติ๊กขีดถูกคำว่าไม่เหมาะสม นะครับสุดท้ายนะครับ นะฮะ ช่วงวัยของนักเรียนเองตนเองเนี่ย นะครับ มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมหรือไม่เด็กๆก็เขียนบรรยายมาอีกสัก2บรรทัดนะครับด้านล่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับเด็กๆได้รับความรู้ในห้องเรียน นะครับแล้วก็คุณครูได้มาอธิบายในใบงานครั้งนี้แล้วเด็กๆคงทำ ใบงาน ได้นะครับแล้วก็มาส่งครูได้อย่างสำเร็จนะครับพบกันใหม่นะครับใบงานหน้านะครับวิทยาศาสตร์คุณครูนพครับสวัสดีครับ